ผมหัดดูดบุหรี่ไงเมื่อก่อน
อ่าตั้งแต่กี่ขวบ
เจ็ดขวบ
เจ็ดขวบ
หัดดูดบุหรี่ยามวนเนี่ยหัดเจ็ดขวบไปเมื่อก่อนหัดกระดาษเอากระดาษมาพันยาเส้นดูด
เออ
ทำทรง
ทำตรงไปงั้นน่ะ
อ่าเราดูดไม่เป็นหรอก
เออ
อ่าดูดซื้อแล้วก็ไอว่ากระดาษมันก็แสบคออยู่แล้วใช่ไหมพี่
อ่า
แล้วก็ไป โดนพ่อไล่ออกจากบ้านตอนอายุสิบสามตอนนั้นเด็กสิบสามสิบสี่มีเป็นคนเป็นโจรเป็นขโมย
อืม
อ่าดื้อดื้อจัดผมแม่งเสียคนไปเลย แต่ไม่ได้ไม่ได้เพราะเพื่อนเขาจะโทษใช่ผมไม่โทษเพื่อนผม
เพราะตัวเราเอง เออ
พ่อผมก็บอกว่าอย่าไปโทษเพื่อนผมเป็นที่ตัวผม เพื่อนผมทำตามผมด้วยซ้ำ
เออ
อ่าตรงนั้น ตีรันฟันแทงยิงโงเละหมดมั่วตัวตัวเหลง
อืม
ผมเป็นแบบ คนที่ดื้อคนหนึ่งอ่ะ แล้วก็มารถชนรถชนเสาไฟฟ้า
ยังไง
หลับใน ไม่ได้นอนห้าวันชนสามเสาพี่แต่ผมมาไปหยุดที่เสาที่สามมอไซค์มันมันเกี่ยวเสาแรกเสาสองเสาสามตึมเลย
สามเสา
หมอเขาจะตัดขาผมทิ้ง แต่แม่ผมว่าเขาอยากให้ลูกรอดถ้าไม่ตัดขาหมอบอกไม่รอด